อ่ะทักทายสบายดีทุกคนเนาะ วันนี้เราก็ มีโอกาสได้ออกมาตึกป่าละ และทริปนี้เราจะมา ตึกปลาคอเนาะ <coughs> ช่วงนี้เราก็ บ่ค่อยได้ออกหมาย มีมื้อนี้แหละ ได้มีโอกาสออกมาเนาะ เอ่อช่วง อาทิตย์ก่อนนั้นไปตึกแต่ปลาสูด <laughs> จนปลาคอบ่ได้ตึกเลย อ่ะวันนี้เราก็ มาแถวบ้านนาเซี่ยวฮะ เขตบ้านนาเซี่ยว มาหาปลาคอเบิ่งแถวนี้ ส่วนเหยื่อเราจะใช้เป็นเจอรี่ก่อนเนาะ ตัวเก่ามีอยู่สามตัว อ่ะเนาะ ส่วนอุปกรณ์เรา เอ่อ จะเป็นคัน Daiwa AIREDGE เนาะตัวนี้จะเป็นสี่ท่อน สาย Pe หนึ่ง สายหน้าสาวปอน มาเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่าเรา จะมีผลงานบ่ บ่ได้ตึกโดดละ อ่าก็ออกมา ออกมาตอนช่วงบ่ายหนึ่งโมง เริ่มออกมา หรือว่ามาเช็คเบิ่งหมายแน่ หมายก็ จะเป็นคลอง บ่ฮู้ว่าเอิ้นโซนใดนะอยู่นาเซี่ยวนะ ตอนนี้มันกำลังเริ่มเป็นแหน่แล้ว แต่หน้ามันจะเขียว เดี๋ยวเริ่มไล่ตามขอบนี้เนาะว่าสิตึกอยู่ฟากนั้นละ มันบ่เป็นตาปานใด เลยว่ามาเริ่มอยู่เบื้องนี้เลย เอาไม้แรกก็เกาะ สิมีโตบ่ อยู่นั่น โอ้โอ้กัดทุกคนกัดกัด เหยื่อกำลังคาอยู่หญ้าอยู่ กัดเลย แต่ว่ามันมันมันบ่หนิ่ง โอ้บ่ถึก เหยื่อเขาเกาะอยู่นะโอ้มีมีมีตัวอยู่ใกล้ๆ ສຽງປາກັດກໍຫຼາຍໄວ້ຢູ່ນີ້ ບໍ່ເອົາລະ ໄປແລ້ວ ມັນມີໂຕກັດນະ ດຽວທຣິບນີ້ຂໍເກັບมั้งเนาะ ເກັບຈັກໂຕ ປອດຄົນມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ມັນຄ່ອນຂ້າງກັດລະແວງເລີຍທຸກຄົນ ມັນກັດຢູ່ໃກ້ໆ ມັນກັດຢູ່ບ່ອນນີ້ແຫຼະ ບ່ອນໃກ້ໆເລີຍນີ້ ນຳມາທຳອິດກັດບໍ່ຖືກ ແລ້ວຄ່ອຍຢຸດ ຢຸດແລ້ວ ມັນບາດທີສອງມັນດູດໄປເລີຍ ດຶງໄປເລີຍ ຕົວນີ້ໄຊພໍດີງາມ ອ້ວນໆເລີຍ ໜ້າຈະສອງຂີດປາຍຫາສາມຂີດເລີຍຕົວນີ້ ອ້ວນໆເນາະ ກັດເຈີรี่ ໄປ ດຽວລຸຍຕໍ່ ວ່າຊິໄດ້ຈັກແຕ້ມມື້ນີ້ ໄປ ເມື່ອກີ້ນີ້ກ້ອງມັนตัด พอดีแบตใกล้สิเบิดแล้วมันตัดดับไปเลย มา เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันอีก มาต่อกันอยู่พี่อะ แถวนี้ก็เป็นแหน่คือกัน ขึ้นบักใหญ่ บ่เอาเว้ย บ่เอาจักโต กัดแล้ว อือหือ โอ้โห โอ้โห เกือบลงน้ำ มามึง โอ้อยู่อยู่ คิดว่าหลุดฉันดอกบ่หลุด ลงเบ็ดกอปากอยู่ แต่ก็เกือบหลุดทุกคนเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเห็นบ่ เกาะมินศพมัน ขึ้นไปเลยตัวนี้ โอ้ ทุลักทุเล คิดว่าหลุดละโอ้ตัวนี้กัดโคตรเลยมันน่าจะตัวที่มันขึ้นนั่นขึ้นทำอิฐนะเนาะใส่อ้วนๆเลยสามขีดแน่นอนตัวนี้อ้วนๆอ้วนตับหัวใหญ่อ่ะอีกแต้มหนึ่งละไปติดตามตัวต่อไปฮะเอาเอาอ๋อไปใส่เบิดวะบัวเอาเว้ยเอาเหี้ยตกกินเลยว่ะเหี้ยตกแม่งสัตว์เลยโอ้โหเอาเหี้ยไปกินเลยเหี้ยคาอยู่อันเออสายมันคาอยู่ถึงไปแล้วเจอรี่เขาไปแล้วเอ่อเขามีอันนี้อยู่โอ้กัดอยู่กล้องเอ่อโซนิกตัวนี้แต่ว่าตัดหางมันออกเห็นแบบนี้นะดูกี้นี้เห็นมีตัวอยู่นี่กัดบ่แบบนี้ ฟองมาพี่เลยทุกคน โอ้โห กัดหมด เอาจนได้ทุกคน ลงน้ำจนได้ เมื่อกี้นี่ พอดีกล้องตัด วัดปลา มัน มันกัดอยู่นี่แหละ วงนี่แหละ ลากมาพี่ มันสวน มันลอยสวนมา สายบ่ตึงมาได้ วัดลอย ปลาลอยขึ้นมานี่ กระโดดตบปลาบ่ถึกอีก มื่น มื่นลงนี่เลย เปียก ไอโตมันน่าจะไอโตที่มันกัดเฮาอันแห้งๆนั่นแหละบ่ถึกนั่นแหละ มันกัดอยู่นี่ เสียดายตุ้ยอีหลีโตกี้นี่ สามหักสี่ขีดเลยแหละ โตใหญ่ ตุ้ยๆเลย อ่ะ มาลุ้นอีกสิได้บ่ ตัวนี้ยังใหญ่เลย ตัวนี้นะ น้ำแตกกระจายเลย กัดอยู่ในพูน อยู่บนเครื่องกลางนะ บนขาวๆนะ หิดลากขึ้นมา โอ้ตัวนี้ หมงสี่ขีดเลยตัวนี้ โตไง สับเข้าทะลุทางเทิงเลย อ่ะ ติดตามน้ำกันเนาะ ตอนนี้กล้องเฮามันฮ้อนนะ โคตรฮ้อนเลย มันตัดตลอด ป้าให้มันเย็นก่อน เสียดายบ่มีอันซอสกัด ตอนมันกัดนะ เปลี่ยนเป็นเจลลี่ แถวนี้มันแหน่บาง มันต้องใส่พวกเตน้ำหน่อยหนึ่ง ใหญ่ๆนะมันยัง มันมาพี่ละ ตัวนี้ใหญ่นะ จังไดวะ นำมา นำมาทุกคน เรียบร้อย อือหืออือหือ บินอีกเลย มักหลุดหลาย <laughs> มักหลุดหลาย โอ้พี่ โอ้ มีแต่ตัวงามๆทุกคน เนี่ย นี่ก็ได้เรื่องอยู่ อุ้ย งัดลอยขึ้นมาถึงเลย แต้มที่สามเนาะใส่พอดีอ้วนๆสองขีดปลายตัวนี้ ตุ้ยๆเลย บ่มีตัวใดอยากจ่อยเนาะ มีแต่ตัวงามพอดี มีตัวหนึ่งมันตายแล้ว เราสิเอาอันนั้นมาแล้ว ถุง ถุงตัวใส่ปลาเฮาเนาะ ไว้ใส่ปลาโดยเฉพาะ แบบนี้มันตายไว มาลุ้นนำกันอีก กัดแล้วทุกคน ไปปล่อย โอ้มันปล่อย มันปล่อยเฉย หือ บ่รอดบัดนี้นะ โอ้ อ๋อหลุด ป้า มันเกาะยาก เฮ้ย อ่ะ มาแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงแลงละ ก็ถือว่าจบภารกิจเฮาแล้วเนาะมื้อนี้กับการตามหาปลาค่อ บ่ได้ตึกดนละ อาทิตย์หนึงแหละ อันนี้ก็อาทิตย์สุดท้ายละ น่าจะวันที่ เท่าไหร่วะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งผลงานนำกันมื้อนี้สิได้จักแต้มเนาะ ก็หลุดไปหลายตัวเติบอยู่ กล้องเฮาก็บ่ได้ช็อตตอนปลากัดเว้ยน่าเสียดายเนาะช่วงนี้อากาศร้อนออกมาแป๊บเดียวยังร้อนละ กล้องบ่ทันได้ฮอดถ่ายบ่ทันฮอด ยี่สิบ สามสิบนาทีร้อนละ อ่ะมาเบิ่งผลงานเมื่อกี้นี้กลับมาซ้ำบ่อนเฮาได้ปลาทำทำอิฐหั่น กำลังว่าสิกลับละลองมาซ้ำบ่อนเก่าเบิ่ง โอ้โหโดดออกละ ผลงานมื้อนี้โอ้ไปแล้ว แต่ว่าน่าเสียดาย ตายไป หลายโตอยู่ ฮะ บ่ได้เอาธงไอ้ธงใหญ่เข้ามาธงใส่ปลาโดยเฉพาะนะ เพื่อบ่ให้มันตาย เพราะว่ามากับเครื่อง หลายเนี่ยเลยบ่ได้จับมานำ อันนี้ก็ ตัวนี้น่าจะแต้มสุดท้ายเฮาเมื่อกี้นี่ที่ได้ เนาะ อันนี้ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม สี่ ห้าตัวนี้น่าจะโทฟี่ของมื้อนี้เลยตัวนี้โตใหญ่ ตัวละ สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดกับตัวนี้เนาะ อ๋อตัวนี้ทุกคนนะ เบิ่งหัวมัน โตใหญ่ โตใหญ่เลยตัวนี้ โตฝ่ามือเกือบซ้ำฝ่ามือ อ้วนเลยตัวนี้โตใหญ่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เอ่อเบิ่งมื้ออื่นก่อน คันบ่คาหยังสิออกมาแต่เช้าเนาะ